เฮ็ดหยังกินครับผมมื้อนี้
เฮ็ดจั่งใด ต้มบักยำ ต้มยำ
ต้มยำอีหยัง
ต้มยำบักแตง
เว้าไปเนาะ จะเว้าไปจั่งใดก็เว้าไป ต้มยำบ่นะ ตำบักแตง
ตำบักแตง เดี๋ยวยังกับผู้เฒ่าเนาะ เว้าผิดหน้าผิดหลังอยู่ทีแล้ว
ตัดผมใหม่เหรอครับ มีคนถามว่ายายหลิงตัดผมใหม่สวยจังเลยว่าซั่น
เออ ขอบใจจ้า
ใครตัดให้ครับผม
น้องสาว ยายจิต ยายสมจิต สวยไหม เฮ็ดจั่งใดล่ะ ทำใจตัวคนสวยแต่เก่าแหละเนาะ พริกกับพริกสดๆ มะนาวก็มะนาวสดๆ น้ำปลานี่ก็บ่สดปานใด ใกล้หมดแล้ว ปลาร้าต้มนี่แหละ ตำ ต้องตำให้มันนวลๆ อ่อนๆ ในมันแตก มันจะมีรสมีชาติ แม่แล้วสิยั่วๆๆๆ มันเกี่ยวหยังมา มีรสมีชาติ ตำอิหยังก็ตำให้มันเข้าพริกเข้าเกลือซะตัว